งัด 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 โอ้ มีมอเตอร์ไกค์อีกนะ แน่นอนอีหลี เซียนปอ โอ้ เซียนโหน่ง งัด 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 ได้แต้มแล้ว ว่า เออ มาสาเบิ่ง
บ่ ยกปลาน้อยมันเบิ่งดู
โอ้ เอาหม่องใดน่ะ ใส่เบิ่งดูหั่น
ยกปลาสูตรขีดนะ ตัวเป็นโล
ใส่
ปลาสูตรจุด ตัวเป็นโล
ไอ้โน่โหดแท้
เบิ่งดู รัด
ฮะ
รัดมึงดูนี่
ใส่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เบิ่งมะกอกกูดูนี่ ปลาดึงบาดเดียวมือกันเลือดแตกแล้ว รุดดับ
เอ้ยยา เออ ใส่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ <laughs> โหดเกิน เอาหม่องใดฮะ
โอ้ โลนี่ล่ะ เอาแต่นี้แหละ
ฮะ เอาละสิเมือแล้วนี่
เมือเร็วแท้
ฮะ เอ้ย น้องมันมาไกล น้องมาแต่พังโคนพุ้น โอ้ เซียนปัก กินปักเนาะ
กี่หยัง
กระดี่ กับสปูน แม่นไผได้ตัวนั้น ตัวใหญ่ไผได้ ปอบ่
เข้าแล้วบ่ก็เตยนะ
เข้าแล้ว
ก็เตยนะ ได้บ่
เข้าแล้ว
ได้บ่
ใส่เบิ่งตัวปลาดู อ้อยมันขนาดฮอตตอนนี้ ปลดมันตะไคร้ได้ไหม ปิดได้ไหม
บ่ได้ปิด บ่ได้เปิดได้ล่ะ
บ่ บ่ อ้าย จ่ายเฮือเขาเด้อ ร้อยเองเด้อ
เออ จ่ายเลยเนาะ
เอาปอจับหน่อย ปอจับนี่
บอกเขา เขารับอยู่ติ
เฮ้อ เฮ้อ บ่รับ
บอกเมียเราแล้ว
เมียเราอยู่นั้นอะ ลุงตานั้นมาแล้วว่าเมียเราอยู่วัด
โอ้ ไซส์ 2 เลยหมดเลย ไซส์ 2 เลยนี่
บ่ บ่
ไซส์ 2 ไซส์ 2 โอ้ ใหญ่กว่าของไผอีก ไผเดียวของไผฮะ เออ โอ้ ไซส์ 2 แล้วนี่
กำลังที่มีจับมอเตอร์ไซค์นำ
ไซส์ 2 แล้วนี่
มันกัดของไอ้โหน่งก่อน
บ่
ไอ้โหน่งวัดมันผมจับ มันก็เลยกัดของผม กัดสามสี่ตัว
2 โล
2 โลแล้วนี่ พูดเหรอ ฮะ
บ่ฮอด
ยังบ่ตี
ประมาณโล
ประมาณโล
5 โล 6
<laughs> อันนี้ออกไป อันนี้ อันนี้ตัวน้อยอันนี้
จำมาผมได้เหมือนกันนะ ตีบ่ตี ไอ้กระดี่
ฮะ